นั่งอยู่ริมน้ำเนี่ยโยมลองชวนคิดเรื่องนี้สักหน่อย ที่เขาบอกว่า นี่คุณว่ายน้ำไม่เป็นเหรอว่ายน้ำไม่เป็นเหรอเห็นจมอยู่แต่กับอดีตเนี่ย เออเป็นคำที่น่าคิดดีนะ นี่คุณว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ เห็นจมอยู่กับอดีตเนี่ยพลุบพลุบโผล่โผล่สำลักน้ำตาเหลือกตาลีตาลานอยู่เนี่ย กี่ปีแล้วเนี่ย นี่เรื่องมันจบไปตั้งกี่ปีแล้วทำไมยังจมอยู่กับอดีตว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ จริงๆนะโยมมันต้องว่ายน้ำให้เป็นนะ จริงๆเราทุกคนก็อยู่กับอยู่กับอดีตด้วยกันทุกคนใช่ไหมโยมเรามีเรื่องอดีตมากมายในชีวิตตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดเนี้ยเราผูกพันกับอะไรมาสารพัดเรื่องแล้วก็เสียของรักไม่รู้ตั้งกี่เรื่อง แต่ทำไมบางคนจมอยู่กับอดีตทำไมว่ายน้ำลอยตัวขึ้นมาไม่เป็นเสียทีไม่ได้เสียที เราเห็นเขาสำลักน้ำ เห็นหน้าเขากี่ทีกี่ปีมาแล้วก็เหมือนกับคนจมน้ำอยู่เนี่ยตาแดงทั้งวันทั้งคืน นะโผล่โผล่พลุบพลุบเดี๋ยวก็ยิ้มเดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็ดูอารมณ์แปรปรวนจังเลย ต้องว่ายน้ำให้เป็นนะโยมเพราะในเมื่อเราอยู่ในโอคะสงสารที่พระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องของโอคะสงสารคือการเวียนเกิดเวียนตายเนี่ยมันวนเวียนอยู่แล้วก็ว่ายแหวกว่ายกันอยู่ในท้องทะเลแห่งความทุกข์ความโศกเนี่ย ก็ลองมองคนอื่นก็ก็คนนั้นก็เสียของรักคนนี้ก็เสียของรักมีใครบ้างที่ไม่เสียของรัก เราก็คนหนึ่งที่เสียของรักแล้ว ถ้าเราไม่ได้ฝึกว่ายน้ำให้เป็นมันก็จมใช่ไหมโยมมันก็จมอยู่กับอดีตคิดแต่เรื่องเก่าๆเหมือนคนสำลักน้ำเนี่ยเดี๋ยวโผล่ขึ้นมาหายใจหายคอซะอาจจมลงไปใหม่อีกแล้วพอมีอะไรมากระทบก็ทำให้คิดถึงเรื่องนั้นอีกแล้ว งั้นการว่ายน้ำให้เป็นก็คือการการอยู่กับธรรมชาติของการที่มันต้องมีเรื่องของการสูญเสียเป็นเป็นธรรมดา มีการสูญเสียเป็นเรื่องปกติ งั้นการสูญเสีย เมื่อเกิดขึ้นกับใครๆ ก็ต้องทำความเข้าใจ ว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราไม่ได้มีอำนาจในการไปกอบกรรมอะไรที่มันจะเป็นของเราตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไอ้นี่ที่ว่าเป็นของเรามือตัวเนื้อที่เป็นของเรามันก็ไม่ใช่ของเราแต่เราก็รู้สึกผูกพันกับเขาอะนะแต่ก็ต้องค่อยๆขยี้สลายออกไปเนี่ยอาตมาก็พยายามขยี้สลายความรู้สึกว่าเป็นตัวเราของเรา แม้แต่เวลาปวดหัวแต่ละทีก็ต้องรีบไปหาหมอทันทีเลยเหมือนกันนะ <laughs> กลัวตายแต่ก็ต้องค่อยๆขยี้ว่าเราจะสลายความรู้สึกว่าเป็นตัวเราของเราให้ได้มากที่สุด ไม่จมอยู่กับอดีตไม่จมอยู่กับเรื่องราวเดิมๆเนี่ยเห็นน้ำแล้วก็นึกถึงเรื่องนี้ว่า ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ มันต้องฝึกว่ายน้ำโยมต้องฝึกว่ายด้วยการ ทำความเข้าใจว่าโลกนี้มันมี ไม่มีอะไรที่เป็นของเราตั้งแต่แรกตั้งแต่เดิมทีแล้วมาคิดอุปโลกหลอกตัวเองว่าเป็นของเรา มันก็ต้องจมอยู่กับอดีตแบบนี้หรือเปล่า มันก็ต้องลอยคอขึ้นมาด้วยการทำความเข้าใจทุกวันว่ามันไม่มีอะไรเป็นของเราสวดมนต์ไหว้พระทำความเข้าใจให้จิตมันสงบทุกวันทุกวัน มันก็จะค่อยๆลอยคอได้เก่งขึ้นตีน้ำยืนได้เก่งขึ้น นะโยมนะก็เป็นข้อคิดเล็กน้อยกับการนั่งอยู่ริมสระน้ำเขาบอกว่ายน้ำไม่เป็นเหรอเห็นจมอยู่แต่กับอดีตทุกวันทุกวัน ขอเจริญพร